ถนนเลนตรงเนี้ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องป้องปาย ลุงป้า อาวอา น้องอีแม่ซุคนเด้อ นี่ก็อยู่หน้างานคือเก่าล่ะครับผม อยู่ใต้เครนข้างเรือริมทะเล ท่าเรือแหลมฉบังคือเก่า มื้อเช้านี้บรรยากาศก็ดีแน่ บ่มีฝน เฮ็ดงานมืดคืน สอดแจ้ง กลางวันก็แล่นแต่เช้า นอนค่ำ อยู่จั่งซี้ล่ะ เป็นปีๆ เป็นเดือนๆ ย้อนว่าอยากได้เงินเพิ่นแหละเนาะ เฮ็ดไป เขาเจ้าพาเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ้ย หน้างาน การงาน แต่ละคนก็บ่คือกันเนาะ บางคนก็เฮ็ดงานโรงงาน บางคนก็เฮ็ดงานห้าง บางคนก็เฮ็ดงานโรงแรม หลายคนเฮ็ดงานบริษัท นั่งห้องแอร์เย็นๆ เป็นนายแบงก์ เป็นทหาร เป็นตำรวจ ต่างคนต่างอาชีพ เฮ็ดหยังก็เป้าหมายเดียวกัน คือเงิน คือหาเงิน เฮ็ดงาน เพื่อที่จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัว เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นพาว่า บรรยากาศหน้างานเช้านี้ครับผม ประมาณนี้ครับ อันนี้เรือลำหนึ่ง เราได้ตู้แล้ว เราก็มาแล่นเอาตู้ไปลง ออกจากข้างเรือก็มาเข้าในยาร์ด ในยาร์ดก็มีแต่ละบล็อก A B C D 1 2 3 แล่นไปแล้วครับบัดนี้ สิมีหน้าจอให้เบิ่ง เฮาก็มีตำแหน่ง อันนี้เบิ่งหน้างานซะก่อน ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะ หน้างานของคำเลาะ แล่นมาก็บ่ทันได้โดนดอก ก็มาแล่นนำเขาเจ้านี่ก็ปีที่ 2 เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่พอเลี้ยงครอบครัวได้อยู่ พอจุนเจือได้ อาจสิเงินเดือนบ่หลายคือเขาเจ้า เงินเดือนก็รวมนั่นรวมนี่ก็ 2-3 หมื่น ก็พอได้ใช้อยู่ สำหรับคนขับรถเนาะ แต่ว่าส่วนคำเลาะนี่ก็เงินเดือนตายโต เดือนละ 3,000 แล้วแต่เถ้าแก่ใจดี เถ้าแก่ใจดีก็ให้ 3,500 เดือนใดเถ้าแก่อารมณ์บ่ดีก็เหลือ 2,000 อยู่ประมาณนี้แหละเนาะ เงินเดือนของคำเลาะก็ได้ เอ้า ก็สิประมาณนี้ซะก่อนเนาะครับผม หน้างานมื้อนี้นั่น